สวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี ร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับเป็นตู้เบสนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหาตู้เบสมือสองนะครับ ราคาเบาๆนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับตู้หน้าเปิดนะครับตัวนี้เป็นสูตร เจ บิน นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา เจ บิน สิบแปด นิ้วนะครับตัวนี้มีอยู่สี่ใบนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับเบอร์อาจารย์พิเนตนะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับเบอร์ผมเองนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไปด้วยแล้วกันนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับสำหรับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับตัวนี้ โดน ดินนะครับตัวนี้ สำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับไม้อัดยี่สิบมิลนะครับ ตู้หน้าเปิดนะครับสูตร เจ บิน นะครับมีอยู่สี่ใบนะครับใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับมีอยู่สี่ใบนะครับสำหรับ เจ บิน สิบแปด นิ้วนะครับใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้ W นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งร้อย นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้ ดับเบิลยู หนึ่งร้อย นะครับขอบเหล็กเต็มใบเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับไม้อัดยี่สิบมิลนะครับพอร์ตลม หนึ่งรูนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับมีประมาณสิบกว่าใบนะครับสำหรับตู้ ดับเบิลยู หนึ่งร้อย นะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใบละ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับตู้ ดับเบิลยู หนึ่งร้อย นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับมีหลายราคานะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะชม ในส่วนของด้านในนะครับสำหรับตัวนี้นะครับครับด้านในนะครับ สวยๆนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาตู้ W นะครับ เอาไว้ใช้งานกันนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา ดับเบิลยู เก้าสิบ มีอยู่สี่ใบนะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับสำหรับตู้ W นะครับตัวนี้นะครับฝั่งนี้นะครับ ตะแกรงฉีกนะครับสำหรับ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับพอร์ตลมสองรูนะครับ สภาพสวยงามนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีอยู่สี่ใบนะครับมีฟิลเตอร์ผ้าให้นะครับตัวนี้ ด้านในนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตออดิโอ ซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดครับ สำหรับท่านไหนที่เข้าไปรับชมนะครับในส่วนของช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้หลักร้อยนะครับราคาเบาๆนะครับตัวนี้น่าจะเป็นออเดอร์หกนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้มีอยู่ประมาณ แปดใบนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ แปดใบนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับใบละเก้าร้อยบาทนะครับแปดร้อย เก้าร้อยบาทนะครับสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ทู เค นะครับตัวนี้ ทู เค ใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับมีอยู่โกดังด้านบนอีกนะครับตัวนี้นะครับขอบเหล็กนะครับตัวนี้สภาพสวยนะครับสำหรับ ทู เค นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับตะแกรงปั๊มนะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับมีอยู่ประมาณ หกถึงแปด ใบนะครับสำหรับตู้ ทู เค นะครับ ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับส่วนนี้จะเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับของ เจ บิน เอ่อมาตินนะครับกับขออภัยนะครับมาติน ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับตัวนี้ใบละ แปดร้อย บาทนะครับตัวนี้ยังไม่รวมส่งนะครับจัดไปเลยนะครับใบละแปดร้อยบาทนะครับ มีอยู่ประมาณสิบกว่าใบนะครับสำหรับตู้ มาติน ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับหน้าผ้านะครับตัวนี้ตู้หน้าเปิดนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ